วดแก้เมื่อยนะคะอุ้ยมีผลิตภัณฑ์ชุมชนมาจำหน่ายสกรระดับอำเภอหัวหิน มีอะไรแนะนำบ้างคะ
อันนี้ขนมจิเชสค่ะ
อุ้ยเราชอบกินข้างในเป็นสับปะรดกวน
ค่ะ
อันนี้เป็นสมุนไพรค่ะ ลูกประคบค่ะ
อ๋อแก้ปวด
พันจากผ้าของมะพร้าวของ ส่วนใหญ่อะค่ะป่าละอูอะค่ะ
ป่าละอู
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหนี่นี่สวยมากเลยนะคะอุ้ยเรียนฟรีแต่ต้องมีเวลา
รับได้เลยค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ
โอ้ยได้รับกลับบ้านไปเลย
ค่ะ
มาตั้งบูธถึงวันไหนคะ
วันเดียวค่ะ
<laughs> รีบมารีบไปนะคะมาเร็วเค็มเร็วนะคะ
<laughs> รีบมารีบไปค่ะ อืม ค่ะ
อุ้ยสวยไม่มีเวลาทำ
ค่ะ เป็นผ้าขมพัดของหัวหินนะคะ เป็นผ้าพื้นถิ่น
ผ้าขมพัด
เป็นผ้าพื้นถิ่นของอำเภอหัวหินนะคะ ผ้าขมพัด
อ๋อ นี่ต้องทำเอง
ผ้าเนี้ยค่ะ ครูจอยค่ะ
ครูจอยสอนครูจอยสอนเก่งนะคะ
<laughs> ค่ะ
โอ้ปานีตเลยนะคะ ใช้เวลาทำนานไหมคะ ไม่นานเท่าไหร่ ต้องมีเวลานะคะ ใครใครที่ผ่านมาทางนี้ก็มาเรียนได้เลยนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่อยู่หน้าห้องสมุดวังจันทร์เกษมนะคะอำเภอกุยบุรี
ค่ะ
อุ้ยกุ้งแห้งชอบกิน
กุ้งแห้ง อันนี้เขา
<laughs>
แพงไหมคะ
เขาเขาตากเขาตากมือแพ็คละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อสูญญากาศ
ค่ะ
ไม่ต้องแช่ตู้เย็น
ไม่ต้องแช่ตู้เย็น แต่ถ้าแช่จะถ้าแช่จะอยู่นาน
เปิดปุ๊บ ยำปั๊บ
ถ้าแช่จะจะอยู่ได้ได้นาน
อ๋อ ไม่แข็งนี่นี่
ค่ะ ไม่แข็ง
ไม่แข็งอร่อยแล้วก็ไม่เค็มมาก
ไม่เค็ม
กะปิเอาไปทำน้ำพริกผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ มาอุดหนุนกันนะคะ วันนี้เลยนะคะ